สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับอ้าวช่วงนี้จะเป็นเทศกาลบุญแข่งเรือนะครับบุญแข่งเรือแล้วนะครับพี่น้องเห็นพระพุทธรูปสูงๆแบบนี้นะครับพออยู่ที่วัดหลวงนะครับอยู่ที่วัดหลวงเจติยารามนะครับบ้านวัดหลวงของเฮานะครับเมื่อนี้เป็นบุญแข่งเรือบ้านวัดหลวงนะครับนี่ผีพายอ้าวพี่เขาพักผ่อนกันก่อนเนาะ นะครับบรรยากาศก็คึกคักเนาะนี่นะครับเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศสดๆนะครับ ที่ท่าน้ำ วัดหลวงนะครับพี่น้อง เป็นแข่งกันไป แต่เศร้าแล้วล่ะเนาะนี่เฮาก็เพิ่งได้มากันนะครับแล้วมื้ออื่นจะเป็นบุญแข่งเรือของพลพิสัยนะครับพี่น้องเป็นเขตในเมืองนะครับ นี่ โอ้บรรยากาศคึกคืนคึกคืน อ๋อตรงนี้จะเป็นจุดเส้นชัยนะครับพี่น้องจุดเส้นชัยจะอยู่นี่เนาะนี่นะครับ มา ชมบรรยากาศ
ยังไงก็คุยกันนะครับ
นี่
เออ เอา
อ๋อ เอ้า พ่อสวัสดีครับ <laughs> มาเมืองเหือแบบพ่อเขาเริ่มจากตรงไหนนะครับพ่อมาเจอพ่อหวังพอดี
เริ่มจากไอ้
ทางพุ่นเหรอพ่อ
ที่ดุง
บ้านเทนดุงอ๋อแล้วมาสู่ตรงนี้เนาะอ๋อครับครับครับ
พรุ่งนี้จะเริ่มจากห้วยหลวงลงไปหา
แล้วพรุ่งนี้จากห้วยหลวงไปจอมนางเนาะเอาเข้ามาเชียร์เนื้อน้ำกันพ่อ นี่นะครับ นี่
เอามายังครับนี่ สายซีมาแล้วเนาะสายซีมาแล้ว
บรรยากาศ โอ้
เสียเจ้ง
ปีนี้น้ำหลายน้ำนะครับปีนี้น้ำหลายเนาะนี่นะครับ
ในกฎกติกาเสียเจ้งได้เขียนไว้ว่า
อ่ะ เลาะไปทางพุ่นเนาะ
กฎกติกาจะเขียนไว้ยังไง
ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของนะครับเจอพระอาจารย์ อ๋อเจอพระอาจารย์สิงโตนมัสการมาพอดีเลย เจอพระอาจารย์ใช่เป็นคลิปวิดีโอครับอาจารย์
ครับโอเคอันนี้ลูกฝีพายลูกฝีพายลูกฝีพาย
อ๋อลูกฝีไฟอ๋อเอ้าเขาของวัดวิดีโอมีเฮือป่ะครับอาจารย์
มีอยู่แต่ไม่ได้ส่ง
อ๋อมีอยู่แต่ไม่ได้ส่งเนาะอ๋อครับครับเอาก็
ไม่ได้ส่งไม่ส่ง คลิปวิดีโอเนาะ
มาเชียร์ครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาลงเลยเนี่ยครับ
ครับ โอเคสาธุสาธุ
แต่ว่าอ่านคลิปก่อนนะครับ
มาถึงเพิ่งมาถึง
ครับผมครับผม มาเชียร์นี่ทีมงาน โอ้
ก็ถ่ายรูปหน่อย
คนหลายครับขอบคุณครับอาจารย์นี่ถ่ายภาพ
โอเค
ขอบคุณนะครับ อ้าวสวัสดีครับ <laughs> มาเชียร์เรือมาเชียร์เรือ นี่มาเกาะติด
แต่ละพ่อหน่อยเป็นพ่อเลย
ฝีพายนะครับ อ๋อนี่หลังออกพรรษาก็จะเป็นบุญแข่งเฮือนะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นประเพณีที่ว่าสืบทอดกันมาของไทยบุญไทย พลพิสัยและกับไทยอีสานบ้านเฮานะครับที่ว่ามีพื้นที่ที่ว่าติดกับแม่น้ำนะของเฮาเนี่ยโอ้ยแข่งกันอยู่แม่น้ำโขงในหนทางแข่งนะครับพี่น้องอันนี้ มา อันนี้ฝีพายพักผ่อนอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ท่าโขงนะครับ ท่าน้ำ วัดหลวงนะครับพี่น้องเอาเสียงดังกันเลยงงๆ <laughs> เดี๋ยวพาลงมาเมืองเฮือนะครับพี่น้องนี่ถ้าพี่น้องมันกะมาถ่าเมือง ก็จะเป็นคุ้มสุดท้ายก่อนจะมื้ออื่นจะแข่งอยู่โพนพิสัยนะครับอันนี้ก็เริ่มต้นจากบ้าน ทินดุงนะครับแล้วก็มาฮอดสิ้นสุดที่วัดหลวงนะครับมื้ออื่นก็จะเป็นจากปากห้วยหลวงเนาะปากห้วยหลวงไปฮอดวัดจอมนางนะครับพี่น้องนี่ โอ้ได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับมือพิเศษเนาะนี่ จะเป็นเหือน้อยนะครับพี่น้องเหือน้อยนะครับบ่ได้เหือยาวเหือยาวก็จะใหญ่กว่านี้เนาะอันนี้เป็นเรือเล็กนะครับพี่น้องนี่นะครับ ในเมืองใกล้ๆ อ๋อ นี่เส้นชัยอยู่พุ่นนะครับเส้นชัยอยู่พุ่นมาเรานี่
ท่านผู้ใหญ่โต้ ท่านผู้ใหญ่โต้ ในผลบัตรนะครับวิธีการแข่งขันการแข่งขันให้เรือเที่ยวละสองลำรอบคัดเลือกแข่งเพียงเที่ยวเดียวไม่สลับล่องน้ำ
นี่นะครับโอ้ได้ลงมา
เก็บลำดับคะแนนที่หนึ่ง แต่ละสาย
ชมบรรยากาศได้ลงมาชมเรือใกล้ๆนะครับ
ไปแข่งขันสองทีม ถ้าคะแนนเท่ากันไม่สามารถหาที่หนึ่งที่สองได้ให้วัดจะให้ไปจับฉลากหาลำเข้ารอบ ถ้าตามกติกานะครับ ถ้าตามกติกานะครับ
นี่นะครับ บรรยากาศคึกคักนะครับนี่อ้าวตอนนี้เขากำลังจะ เห็นเป็นประกาศเนาะเพราะว่ามีเฮือคะแนนซ้ำกันนะครับ ก็เลยว่าถ้าเกิดว่าตัดสินบ่ได้ก็ได้จับฉลากเนาะเพื่อหาลำที่เขารอบไปนี่อีกรอบต่อไปนะครับอ้าวเนาะให้กำลังใจกันละกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มื้อจะเป็นบุญแข่งเฮือพลพิสัยนะครับในเมืองนะครับพี่น้องก็จากปากห้วยหลวงไปจนฮอดบ้านจอมนางนะครับก็เป็นจุดเก่าเนาะนี่ตอนนี้ก็โอ้ไทยพี่น้องหลายนะครับที่ว่ามาเมืองนะครับ ช่วงนี้ครับ เอาเดี๋ยวถ่ายเก็บภาพตอน เพิ่นแข่งแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอีกสักหน่อยเนาะนะครับ อ้าวเดี๋ยวตามไปสัมภาษณ์ฝีพายทางพุ่นนะครับพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นเป็น เรือมาแต่ทางไหนนะครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็ทักทายโบกมือกันมานะครับเดี๋ยวเราตามไปเนาะ มา อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้เรือฝีพายเรือลำไหนครับ
ฟังผมนะครับ
นาคาธาตุหลวง อ๋อเจ้าภาพเจ้าภาพอ๋อนะครับเดี๋ยวแข่งอีกตอนไหนจากโมงนี่พี่ บ่เรือจากลำครับวันนี้จะเป็นรอบ เหลือ8อ๋อทั้งหมดมีจากลำครับวันนี้ที่แข่งครับ16อ๋อราคาแล้วเหลือ8ละ อ๋อ เอาเดี๋ยวรอเชียร์นะครับรอเชียร์ นะครับ อ๋อตอนนี้เพิ่นก็กำลัง ตารางคัดเลือกตกลงกันอยู่เนาะว่าจะ ลำใดบ้านที่ว่าจะเข้ารอบนะครับพี่น้องเอา อ๋อ นี่อันนี้จะเป็นทีมวัดหลวงเจ้าภาพนะครับทีมวัดหลวงเจ้าภาพ
อ้าวจับสลากรอบหน้ามาเลยนะ มาเฮ็ดมาเฮ็ดสลากมาเฮ็ดสลากมาจะพึ่งมาจะพึ่งไป
<laughs> เพราะว่าถ้าเป็นคะแนนซ้ำกันจะได้จับสลากนะครับพี่น้องลำเมืองยานี่เป็นฝีพายทีมวัดหลวงนะครับเสียงมันดังกับฟังว่าชัดนึกว่า
เอาสาย เอาสายเอก่อน
ทางอื่นจะเป็นวัดหลวงเจ้าภาพนะครับนี่ ได้เห็นเหือเอา นี่จากมุมสูงนะครับ แต่ละฝีพายกับฝีพายแต่ละลำก็เอาพักผ่อนกันก่อนว่าเดี๋ยวจะได้แข่งกันอีกนะครับ
เอามาสายเอครับเอาสายเอก่อน
มา
นั่นดิ
เดี๋ยวเขาขึ้นทางเครื่องก่อน <laughs> เริ่มฮ้อนเริ่มฮ้อนแล้ว
สลากสามอันนี้บาทเนี่ย มีเบอร์3 1 1 1เขามาเนี่ย แข่งเหมือนกันใช่ไหมสายเอก็แข่ง
เดี๋ยวหาแนวกินกันนะเขาก็หิวคือกัน
คะแนนเท่ากันสายเอแข่งเนาะ
ข้าวจี่นะครับโอ้ข้าวจี่เป็นแต่แซ่บ
ฮะ
ปิ้งไก่
สายเอก็เท่ากันเหมือนกัน
นี่
สายเอก็มาจับ ลองน้ำ1 2 3เอาหนึ่งทั้งหนึ่งนี่ช่องนี้นี่เอาจากลำเอาจากลำเอาลำเดียวทั้งนอกสองลำเอาเข้าใจท่านเอามาเก่งปะเนี่ย เนี่ย
อ่ะ ก็มีของขายหลายอย่างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะกินนี่อย่างดี เอามาเจอพี่มิตรสวัสดีครับ <laughs> มาเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราซื้อได้ซื้อได้ ครับ นี่ มาโอ้ยวิวงามวิวงามพอดีครับบรรยากาศดี ในหาแนวกิน อ้าวตอนนี้เพิ่นปล่อยเรือออกจากจุดสตาร์ทแล้วนะครับพี่น้องได้ยินแต่เสียงพากย์โอ้ เอาเป็นตะมวนเป็นตะมวน นี่ที่ท่าน้ำวัดหลวงนะครับพี่น้องมาวัดหลวงนะครับ เอามาย่องย่อกันเมืองกันเอา เห็นอยู่ไกลๆนะเห็นอยู่ไกลๆ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นะครับ นี่ มา เอาเกาะติดเกาะติด <laughs> เกาะติดที่ริมโขงแล้วครับพี่น้องเอาเต็มที่เต็มที่ อันนี้แข่งกัน3ลำเอาลำเดียวนะครับพี่น้องนี่3ลำเอาลำเดียวนะครับ ใครจะได้ตั๋วใบนี้นะครับ3ลำนี้นะครับเอาลำเดียวจ้าป้าคือห่างกันหลายแท้ โอ้ เอาโอ้วิดกันหลายอยู่ครับวิดกันหลายอยู่พี่น้อง นี่ ลำที่1ลำที่2ลำที่3นะครับโอ้เอา เส้นชัยอยู่พุ่นเด้อเส้นชัยอยู่พุ่นเด้อนี่เราได้เห็นแล้วครับชัดๆชัดๆ โอ้ ห่างกันเป็นช่วงโตอยู่ครับห่างกันเป็นช่วงโตอยู่อ้าวจะเข้าแล้วนะครับจะเข้าแล้ว โอ้ยเกือบ มาเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย อ๋อหลังจากที่พายเสร็จแล้วก็เอาเรือเข้าฝั่งแล้วก็จะมาตรวจคุณสมบัติของฝีพายแต่ละคนนะครับว่า ผ่านบอนะครับผ่านบอเนาะตามที่ว่าเพิ่นลงในการ แข่งขันบ่ครับเนาะนี่นะครับ อ้าวนี่มีหลายๆทีมหลายๆทีม <laughs>
หันซ้ายขึ้นไปนะครับที่จุดปล่อยบอกว่าท่าน้ำวัดศรีมงคลตอนนี้บอกว่าหมอลำซิ่งกำลังสลับคุมอยู่สลับคุมอยู่ท่านสตจ้อย
อ่ะเดี๋ยวตามไปเมืองตรงทางพุ่นแล้วกันเนาะพี่น้อง
บอกว่าเรือเที่ยวนี้คัดเอาไปที่หนึ่งที่สองในสายนะครับส่วนที่สองในสายซีนั้น
ครับ เรือเข้าแล้วเรือเข้าแล้ว
กรรมการ จะตรวจสอบคุณสมบัตินะครับเชิญเลยนะครับที่ท่าน้ำนะครับหน้าผู้บรรยาย เรามาดูนะครับที่หนึ่งที่สองในสายในเที่ยวต่อไปนี้จะเป็นใครเพราะว่าเทพบุตรจอมแจ้งกับขอนปู่กรมรอแล้วขอนปู่กรมรอแล้ว อยากจะเจอแล้วเสือที่สองในสายเอจะเป็นใครดูไหมครับท่านใดอยากจะเปิดสอบภายในครับ เชิญนะครับ ไป สามของคำปูครับนำลงไปเลยนะครับเผื่อแก้ว